ถ้าผมบอกว่าคุณสามารถสร้างอนาคตที่คุณต้องการได้จริงๆ ไม่ใช่ในวันพรุ่งนี้ไม่ใช่อีกหนึ่งปีข้างหน้า แต่เป็นตอนนี้เลยคุณจะเชื่อไหม แต่ผมเชื่อว่าร้อยเปอร์เซ็นต์คือมันไม่ใช่ความบังเอิญที่ทำให้คุณมาเจอวิดีโอนี้ มันคือสัญญาณที่ดีว่าคุณใกล้อนาคตของคุณแล้ว คุณเคยรู้สึกไหมว่า อนาคตที่คุณฝันถึงมันช่างไกลเกินเอื้อม คุณเคยตั้งเป้าหมายแล้วพบว่าตัวเองวนเวียนอยู่กับความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่งในขณะที่คนอื่นๆยังคงติดอยู่ในวังวนเดิมๆ วิทยาศาสตร์สมัยใหม่กำลังพิสูจน์สิ่งที่นักปราชญ์โบราณรู้มาตลอดนั่นคือ ความคิดของเราสร้างความเป็นจริงของเรา จิตใจสามารถเปลี่ยนแปลงสมอง และสมองสามารถเปลี่ยนแปลงร่างกายและชีวิตของเราได้ ในวิดีโอนี้เราจะลงลึกเข้าไปในแนวคิดที่ปฏิวัติวงการของดร. โจ ดิสเพนซาเรื่องอนาคตอยู่ในตอนนี้ หรือ The Future is Now แนวคิดที่ว่าเราไม่จำเป็นต้องรอให้อนาคตมาถึง แต่เราสามารถสร้างมันขึ้นมาได้ในปัจจุบัน ผ่านพลังของสติจิตใต้สำนึก และพลังงานควอนตัม ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างถึงรากถึงโคน หรือแค่อยากรู้ว่าทำไมบางคนถึงสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตได้ วิดีโอนี้มีคำตอบให้คุณ อยู่กับผมจนจบวิดีโอนี้ และคุณจะได้เรียนรู้วิธีการทำให้อนาคตในฝันของคุณเป็นจริงได้ ตั้งแต่วันนี้ ใครคือดร.โจ ก่อนที่เราจะเจาะลึกเข้าไปในแนวคิดของเขาเรามาทำความรู้จักกับดร.โจ ดิสเพนซา เจ้าของแนวคิดนี้กันสักหน่อย ดร.โจ ดิสเพนซาเป็นนักประสาทวิทยานักวิทยาศาสตร์ และผู้เชี่ยวชาญด้านการเปลี่ยนแปลงมนุษย์ ผู้ซึ่งได้ทำการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับการเชื่อมโยงระหว่างจิตใจและร่างกาย รวมถึงความสามารถของมนุษย์ในการสร้างการเปลี่ยนแปลงระดับลึก เส้นทางของเขาเริ่มต้นหลังจากประสบอุบัติเหตุครั้งใหญ่ เมื่อเขาถูกรถทับขณะปั่นจักรยานในการแข่งขันไตรกีฬา แพทย์แนะนำให้เขาผ่าตัดกระดูกสันหลัง แต่เขาปฏิเสธและเลือกที่จะใช้พลังของจิตใจในการเยียวยาตัวเอง ภายใน เก้า เดือนเขาสามารถเดินได้อีกครั้ง ประสบการณ์นี้จุดประกายให้เขาศึกษาเรื่องการเชื่อมโยงระหว่างจิตใจและร่างกายอย่างจริงจัง จนนำไปสู่แนวคิดและงานวิจัยที่ปฏิวัติวงการที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้ แนวคิดอนาคตอยู่ในตอนนี้หรือ The Future is Now ของดร.โจ ตั้งอยู่บนหลักการว่าเราสามารถสร้างอนาคตที่เราต้องการได้ในปัจจุบันผ่านการเปลี่ยนแปลงความคิด อารมณ์ และสภาวะจิตใจของเรา แนวคิดนี้มีรากฐานมาจากความเข้าใจเกี่ยวกับพลาสติกของสมองหรือ neuroplasticity สมองของเรามีความสามารถในการจัดระเบียบใหม่ และสร้างวงจรประสาทใหม่ได้ตลอดชีวิต ต่อมาคือ epigenetic สิ่งแวดล้อมและความคิดของเราสามารถ เปิด หรือปิดยีนบางตัวได้ และเรื่องฟิสิกส์ควอนตัมที่ระดับพลังงานขั้นพื้นฐานความเป็นไปได้ทั้งหมดดำรงอยู่พร้อมกัน จนกว่าจะมีผู้สังเกตการณ์ มาลงรายละเอียดกันทีละประเด็นครับ หนึ่ง พลาสติกของสมองหรือ neuroplasticity เมื่อก่อนนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าสมองของเราพัฒนาในวัยเด็กเท่านั้น และเมื่อเข้าสู่วัยผู้ใหญ่สมองจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้มากนัก แต่การค้นพบใหม่ในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมาแสดงให้เห็นว่า สมองของเรามีความยืดหยุ่นมากกว่าที่เคยเข้าใจ ดรโจอธิบายว่า เมื่อคุณเรียนรู้สิ่งใหม่คุณสร้างการเชื่อมต่อใหม่ระหว่างเซลล์ประสาท และเมื่อคุณฝึกฝนสิ่งนั้นซ้ำๆการเชื่อมต่อเหล่านั้นจะแข็งแรงขึ้น นี่หมายความว่าเราสามารถเปลี่ยนแปลงสมองของเราได้อย่างแท้จริง ผ่านความคิดและการกระทำที่มีสติ ทุกครั้งที่เราคิดความคิดใหม่ เรากำลังสร้างวงจรประสาทใหม่และเมื่อเราคิดความคิดเดิมซ้ำๆ เรากำลังเสริมวงจรที่มีอยู่แล้วให้แข็งแรงขึ้น ดรโจยังเน้นย้ำว่า เซลล์ประสาทที่ถูกกระตุ้นพร้อมกันจะเชื่อมต่อกัน ซึ่งหมายความว่าเมื่อเราคิดและรู้สึกในแบบเดียวกันซ้ำๆ สมองของเราจะถูกกำหนดให้ทำงานในรูปแบบนั้นโดยอัตโนมัติ สอง Epigenetic เป็นสาขาของพันธุศาสตร์ที่ศึกษาว่าสิ่งแวดล้อมและพฤติกรรมสามารถส่งผลต่อการทำงานของยีนได้อย่างไร โดยไม่เปลี่ยนแปลงรหัส ดี เอ็น เอ ดรโจอธิบายว่า ความเชื่อและความคิดของคุณไม่ได้เพียงแต่ยู่เปลี่ยนแปลงสมองของคุณ แต่ยังสามารถเปลี่ยนแปลงการทำงานของยีนได้ด้วย นักวิทยาศาสตร์พบว่าความเครียด ความคิด อาหาร และสิ่งแวดล้อมสามารถเปิดหรือปิดยีนบางตัวได้ ซึ่งส่งผลต่อสุขภาพ พฤติกรรมและแม้กระทั่งอายุขัยของเรา นี่หมายความว่าแม้เราจะได้รับพันธุกรรมจากบรรพบุรุษ แต่เราไม่ได้ถูกกำหนดโดยพันธุกรรมเหล่านั้นอย่างสมบูรณ์ เรามีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงการแสดงออกของยีน ผ่านความคิดและวิถีชีวิตของเรา ดรโจกล่าวว่าเมื่อคุณเปลี่ยนแปลงตัวตนภายใน ชีวิตภายนอกของคุณจะเปลี่ยนแปลงตามไปด้วย และ สาม ฟิสิกส์ควอนตัม หนึ่งในแนวคิดที่น่าสนใจที่สุดของดรโจ คือการเชื่อมโยงความคิดและจิตใจของเรากับฟิสิกส์ควอนตัม ในฟิสิกส์ควอนตัม เราพบว่าอนุภาคระดับควอนตัมสามารถอยู่ในหลายสถานะพร้อมกันได้ที่เรียกว่าซูเปอร์โพสิชันหรือการซ้อนทับ จนกว่าจะมีการสังเกตการเกิดขึ้น เมื่อนั้นอนุภาคจะเลือกสถานะใดสถานะหนึ่ง ดรโจนำแนวคิดนี้มาประยุกต์กับชีวิตมนุษย์ โดยอธิบายว่า ในสนามควอนตัมความเป็นไปได้ทั้งหมดของอนาคตของคุณมีอยู่แล้ว รอเพียงให้คุณเลือกและสังเกตการมัน เขาเชื่อว่าเมื่อเราสามารถเข้าถึงสภาวะจิตที่สงบและมีสมาธิ เราสามารถเชื่อมต่อกับสนามพลังงานควอนตัมนี้ได้ และเลือกอนาคตที่เราต้องการจากความเป็นไปได้ทั้งหมด เมื่อคุณเปลี่ยนสนามพลังงานภายใน คุณเปลี่ยนสนามแม่เหล็กรอบตัวคุณ และเมื่อสนามแม่เหล็กของคุณเปลี่ยน ชีวิตของคุณเปลี่ยน ดรโจกล่าว การก้าวข้ามอดีตสู่อนาคต ดรโจชี้ให้เห็นว่า สาเหตุที่หลายคนไม่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตได้ คือพวกเขายังคงใช้ความคิด อารมณ์ และพฤติกรรมเดิมๆ ซึ่งนำไปสู่ผลลัพธ์เดิมๆ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของตัวตนของเราถูกสร้างขึ้นภายในอายุ สามสิบห้า ปี ดรโจกล่าว และหลังจากนั้นเราใช้ชีวิตแบบอัตโนมัติ ตอบสนองต่อสิ่งเร้าในแบบเดียวกันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ปัญหาคือ หากเราต้องการอนาคตที่แตกต่างจากอดีต เราไม่สามารถใช้ความคิดและอารมณ์เดิมๆได้อีกต่อไป เราต้องคิดและรู้สึกเหมือนที่เราจะเป็นในอนาคตตั้งแต่ตอนนี้ ดรโจเรียยกกระบวนการนี้ว่าการสร้างอนาคตให้เป็นความทรงจำหรือ making your future your new memory จากความคิดสู่ความเป็นจริง ดรโจได้อธิบายกระบวนการเปลี่ยนแปลงไว้ว่า ข้อแรก ความคิดหรือ THOUGHTS ทุกสิ่งเริ่มต้นจากความคิด ความคิดเป็นภาษาของสมอง เมื่อเราคิดความคิดใหม่ เราสร้างการเชื่อมต่อใหม่ในสมอง การเชื่อมต่อของเซลล์ประสาท ความคิดของคุณสร้างสมองของคุณ เมื่อคุณคิดความคิดใหม่ คุณเปิดใช้งานเซลล์ประสาทใหม่ในรูปแบบใหม่ ข้อ สอง อารมณ์หรือ emotions เมื่อเรามีความคิด เรามักจะมีอารมณ์ที่สอดคล้องกับความคิดนั้น อารมณ์เป็นผลผลิตของประสบการณ์ในอดีต ดรโจอธิบายว่า อารมณ์คือบันทึกของประสบการณ์ในอดีต เมื่อคุณคิดถึงเหตุการณ์ในอดีต คุณจะรู้สึกเหมือนอดีต และเมื่อคุณรู้สึกเหมือนอดีต คุณจะคิดเหมือนอดีต วงจรนี้ทำให้คุณติดอยู่ในรูปแบบเดิมๆ ข้อ สาม พฤติกรรม หรือ behaviors ความคิดและอารมณ์นำไปสู่พฤติกรรม เมื่อเราคิดและรู้สึกในแบบเดิมซ้ำๆ เราก็จะแสดงพฤติกรรมเดิมๆ พฤติกรรมคือการแสดงออกถึงสิ่งที่คุณคิดและรู้สึก ข้อ สี่ การกระทำหรือ actions พฤติกรรมนำไปสู่การกระทำ และการกระทำซ้ำๆจะกลายเป็นนิสัย นิสัยเหล่านี้สร้างบุคลิกภาพของเรา และบุคลิกภาพสร้างประสบการณ์ส่วนตัว บุคลิกภาพของคุณสร้างความเป็นจริงของคุณ ดรโจกล่าว หากคุณต้องการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริง คุณต้องเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพการเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพ เพื่อสร้างความเป็นจริงใหม่ต้องอาศัยการเปลี่ยนแปลงที่ระดับลึก ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมภายนอก ดรโจเสนอกระบวนการไว้ดังนี้ การตระหนักรู้หรือ awareness ขั้นตอนแรกคือการตระหนักรู้ เราต้องตระหนักถึงความคิด อารมณ์ และพฤติกรรมที่อัตโนมัติของเรา คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่คุณไม่ตระหนักรู้ ดรโจกล่าวว่าการตระหนักรู้คือการสังเกตตัวเอง โดยไม่ตัดสิน เขาแนะนำให้เราถามตัวเองคำถามเหล่านี้ ฉันคิดอะไรซ้ำๆ ฉันรู้สึกอะไรบ่อยๆ ฉันทำอะไรโดยอัตโนมัติ ต่อมาการเลือกใหม่หรือ choice เมื่อเราตระหนักรู้ เราสามารถเลือกที่จะคิด รู้สึก และทำในแบบที่แตกต่างออกไป เมื่อคุณตระหนักรู้คุณมีทางเลือก และเมื่อคุณมีทางเลือก คุณมีเสรีภาพที่จะเปลี่ยนแปลง ดรโจกล่าวต่อมา การฝึกฝนใหม่หรือ practice การเปลี่ยนแปลงต้องอาศัยการฝึกฝน เราต้องฝึกคิดความคิดใหม่ รู้สึกอารมณ์ใหม่ และแสดงพฤติกรรมใหม่อย่างสม่ำเสมอ การทำซ้ำๆคือกุญแจสู่ความเชี่ยวชาญ คุณต้องฝึกฝนเป็นคนใหม่ทุกวันจนกว่ามันจะกลายเป็นธรรมชาติของคุณ ต่อมา การเป็นอยู่หรือ being เป้าหมายสูงสุดคือการเป็นบุคคลที่เราต้องการจะเป็นในอนาคต ในปัจจุบันไม่ใช่แค่ทำสิ่งที่บุคคลนั้นจะทำ อย่าแค่พยายามทำสิ่งใหม่ แต่จงเป็นคนใหม่ ดรโจกล่าวว่า เมื่อคุณเป็นคนใหม่การกระทำของคุณจะสะท้อนตัวตนใหม่ของคุณโดยธรรมชาติ ดรโจเชื่อว่า การสร้างภาพจินตนาการและการทำสมาธิเป็นเครื่องมือทรงพลังในการเปลี่ยนแปลงสมองและชีวิตของเรา การสร้างภาพจินตนาการหรือ visualization คือการใช้จินตนาการเพื่อสร้างประสบการณ์ในใจของเรา วิทยาศาสตร์แสดงให้เห็นว่า สมองไม่สามารถแยกแยะได้ระหว่างสิ่งที่เราจินตนาการอย่างมีชีวิตชีวากับประสบการณ์จริง เมื่อคุณจินตนาการประสบการณ์อย่างมีรายละเอียดและอารมณ์ สมองของคุณไม่รู้ว่ามันเป็นจริงหรือจินตนาการ ดรโจได้อธิบายว่า สมองจะสร้างการเชื่อมต่อใหม่เหมือนกับว่าคุณได้มีประสบการณ์นั้นจริงๆ เขาแนะนำให้เราใช้เวลาทุกวันในการจินตนาการถึงอนาคตที่เราต้องการอย่างมีรายละเอียด ไม่ใช่แค่ภาพแต่รวมถึงเสียง กลิ่น รสชาติ ความรู้สึกทางร่างกาย และอารมณ์ การทำสมาธิหรือ meditation ดรโจมองว่าการทำสมาธิไม่ใช่แค่การผ่อนคลาย แต่เป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงสมองและพลังงานของเรา การทำสมาธิช่วยให้คุณลดคลื่นสมองลงจากคลื่นเบต้า ซึ่งเป็นสภาวะที่สมองตื่นตัวและมีความคิดมากมาย ไปสู่คลื่นอัลฟาและเทตา ซึ่งเป็นสภาวะที่จิตใต้สำนึกเปิดรับการเปลี่ยนแปลง ดรโจอธิบาย เขาแนะนำการทำสมาธิแบบเฉพาะที่รวมการหายใจ การตระหนักรู้ร่างกาย และการสร้างภาพจินตนาการเข้าด้วยกัน แนวคิดที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งของดรโจคือเรื่องสนามพลังงานและการดึงดูด เขาอธิบายว่า ทุกคนมีสนามแม่เหล็กไฟฟ้ารอบตัว ซึ่งเป็นผลมาจากความคิดและอารมณ์ของเรา สนามพลังงานนี้ส่งสัญญาณออกไปสู่จักรวาล และดึงดูดสิ่งที่มีความถี่เดียวกัน คุณดึงดูดไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการ แต่เป็นสิ่งที่คุณเป็น ดรโจกล่าวว่าพลังงานของคุณต้องตรงกับพลังงานของสิ่งที่คุณต้องการจะดึงดูด ด้วยเหตุนี้การเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราจึงเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงพลังงานของเรา ซึ่งเป็นผลมาจากความคิด อารมณ์ และสภาวะจิตใจของเรา เมื่อคุณเปลี่ยนสภาวะภายใน คุณเปลี่ยนสิ่งที่คุณดึงดูดเข้ามาในชีวิต เมื่อคุณเปลี่ยนสภาวะภายใน คุณเปลี่ยนสิ่งที่คุณดึงดูดเข้ามาในชีวิต ดรโจพูดเน้นย้ำ อุปสรรคสำคัญของการสร้างอนาคตใหม่ คือการติดอยู่กับอารมณ์จากอดีต ดรโจอธิบายว่าอารมณ์เชิงลบ เช่นความกลัว ความโกรธ ความเศร้า ความอิจฉา ล้วนเป็นอารมณ์ที่ผูกมัดเราไว้กับอดีต เมื่อคุณยึดติดกับอารมณ์จากอดีต คุณสร้างอนาคตที่เหมือนกับอดีต เขากล่าวว่าเพื่อสร้างอนาคตใหม่ คุณต้องปล่อยวางอารมณ์ที่ผูกมัดคุณไว้กับอดีต ดรโจเสนอกระบวนการปล่อยวางอารมณ์เชิงลบด้วย ห้า วิธีนี้ หนึ่ง การตระหนักรู้ สังเกตอารมณ์เชิงลบเมื่อมันเกิดขึ้น สอง ระบุชื่อ ระบุชื่ออารมณ์นั้น เช่น นี่คือความกลัวหรือนี่คือความโกรธ สาม ยอมรับอารมณ์นั้นโดยไม่ตัดสิน สี่ ปล่อยวาง ตั้งใจปล่อยวางอารมณ์นั้น โดยเข้าใจว่ามันเป็นเพียงพลังงานที่กำลังผ่านไป ห้า เปลี่ยนทิศทาง นำพลังงานนั้นไปใช้ในทางสร้างสรรค์ ดร.โจกล่าวว่าความปรารถนาสำหรับอนาคตต้องแรงกล้ากว่าความทรงจำจากอดีต และเชื่อว่าความกตัญญูและความเมตตาเป็นอารมณ์ที่มีความถี่สูงที่สุด และสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้อย่างลึกซึ้ง ความกตัญญูเป็นอารมณ์ของการได้รับ เขาอธิบาย เมื่อคุณรู้สึกขอบคุณสำหรับบางสิ่งเสมือนว่ามันได้เกิดขึ้นแล้ว คุณส่งสัญญาณไปยังร่างกายว่าเหตุการณ์ในอนาคตนั้นกำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน การฝึกความกตัญญูทุกวันช่วยเปลี่ยนการทำงานของสมอง ระบบภูมิคุ้มกัน และฮอร์โมนของเรา เป็นการยกระดับพลังงานและความถี่ของเราให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการจะดึงดูด ความเมตตาเป็นอีกหนึ่งอารมณ์ที่มีพลังในการเปลี่ยนแปลง เมื่อคุณรู้สึกเมตตาต่อตัวเองและผู้อื่น คุณเชื่อมต่อกับพลังงานสากลของการให้และการรับ ดร.โจเน้นย้ำความสำคัญของความสอดคล้องระหว่างความคิด คำพูดและการกระทำ หากความคิด คำพูดและการกระทำของคุณไม่สอดคล้องกัน คุณจะสร้างพลังงานที่ขัดแย้งกัน ซึ่งนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่ชัดเจน หรือไม่เป็นไปตามที่ต้องการ เขาอธิบายว่า เขาแนะนำให้เราตรวจสอบว่าสิ่งที่เราคิด พูดและทำนั้นสอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการจะดึงดูดเข้ามาในชีวิตหรือไม่ หากไม่ เราต้องปรับให้เกิดความสอดคล้อง เมื่อความคิด คำพูด และการกระทำของคุณสอดคล้องกัน คุณกลายเป็นพลังที่ทรงอำนาจในการสร้างความเป็นจริงของคุณ แนวคิดสำคัญของดร.โจคือการอยู่ในปัจจุบันอย่างแท้จริง ไม่ใช่การคิดถึงอดีต หรือกังวลเกี่ยวกับอนาคต แต่เป็นการอยู่กับทุกอนูของขณะปัจจุบัน อนาคตที่คุณสร้างอยู่ในตอนนี้เขากล่าว พลังแห่งการสร้างสรรค์ทั้งหมดของคุณอยู่ในขณะปัจจุบัน เขาอธิบายว่า เมื่อเราอยู่ในปัจจุบันอย่างเต็มที่ เราสามารถเชื่อมต่อกับสนามควอนตัมของความเป็นไปได้ทั้งหมด และดึงอนาคตที่เราต้องการเข้ามาในปัจจุบัน เมื่อคุณอยู่ในปัจจุบันอย่างแท้จริง คุณไม่ได้คิดถึงอดีตหรือกังวลเกี่ยวกับอนาคต คุณอยู่ในสภาวะของการเป็น ซึ่งเป็นสภาวะที่พลังแห่งการสร้างสรรค์ทำงานอย่างเต็มที่ ดร.โจไม่ได้เพียงสอนทฤษฎี แต่เขายังทำการวิจัยเพื่อพิสูจน์แนวคิดของเขาด้วย เขาได้ศึกษาผลของการทำสมาธิและการเปลี่ยนแปลงความคิดต่อสมองและร่างกายของผู้คนนับพันคนทั่วโลก ผลการวิจัยของเขาแสดงให้เห็นการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยาที่วัดได้ในผู้ที่ปฏิบัติตามแนวทางของเขา รวมถึงการเปลี่ยนแปลงของคลื่นสมอง ผู้เข้าร่วมสามารถเข้าถึงสภาวะคลื่นเทตาและเดลต้าได้ในขณะที่ยังตื่นตัว ซึ่งปกติจะเกิดขึ้นเฉพาะในช่วงการนอนหลับ การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน ระดับฮอร์โมนความเครียดคอร์ติซอลลดลง ในขณะที่ฮอร์โมนแห่งความสุขโดปามีนเซโรโทนิน และออกซิโทซินเพิ่มขึ้น การเปลี่ยนแปลงของระบบภูมิคุ้มกัน การทำงานของระบบภูมิคุ้มกันดีขึ้น รวมถึงการเพิ่มขึ้นของเซลล์ ไอ จี เอ ซึ่งช่วยป้องกันการติดเชื้อ การลดอักเสบระดับของสารที่ก่อให้เกิดการอักเสบในร่างกายลดลง นอกจากนี้เขายังได้บันทึกกรณีการหายจากโรคที่น่าทึ่งมากมาย รวมถึงโรคเรื้อรังที่การแพทย์แผนปัจจุบันอาจมีข้อจำกัดในการรักษา เรามีผู้คนที่หายจากโรคมะเร็ง โรคภูมิแพ้เอง โรคซึมเศร้า และอีกมากมาย โดยการเปลี่ยนแปลงความคิดและพลังงานของพวกเขา กรณีศึกษาที่หนึ่ง คุณที่หายจากโรคมะเร็ง คุณวัย สี่สิบสาม ปี ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่สาม แพทย์แนะนำให้เธอผ่าตัดเคมีบำบัดและรังสีรักษา แต่เธอรู้สึกว่าร่างกายของเธอไม่สามารถรับการรักษาที่รุนแรงเหล่านั้นได้ เธอเริ่มปฏิบัติตามแนวทางของดรเจโอ อี ทำสมาธิวันละสองชั่วโมง จินตนาการถึงร่างกายที่แข็งแรงและสุขภาพดี และเปลี่ยนความคิดและอารมณ์ของเธออย่างสิ้นเชิง หลังจากเก้าเดือน เมื่อเธอกลับไปพบแพทย์ การตรวจพบว่าเนื้องอกของเธอหายไป แพทย์ไม่สามารถอธิบายปรากฏการณ์นี้ได้ตามหลักการแพทย์แผนปัจจุบัน ฉันไม่ได้เพียงแค่รักษาร่างกาย แต่ฉันเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉันทั้งหมดอันนากล่าว ฉันตระหนักว่าความเครียด ความกลัว และความขมขื่นในอดีตเป็นส่วนหนึ่งของโรคของฉัน และเมื่อฉันปล่อยวางสิ่งเหล่านั้น ร่างกายของฉันสามารถรักษาตัวเองได้ กรณีศึกษาที่สอง คุณไมเคิลและอิสรภาพทางการเงิน ไมเคิลเป็นพนักงานบริษัทที่รู้สึกติดอยู่ในงานที่เขาไม่มีความสุข เขามีหนี้สินมาก และรู้สึกว่าไม่มีทางออกจากวังวนทางการเงิน เขาเริ่มปฏิบัติตามแนวทางของดรเจโอ อี โดยเฉพาะการสร้างภาพจินตนาการถึงตัวเองในฐานะผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จ ทุกเช้าเขาใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงในการทำสมาธิและจินตนาการถึงชีวิตที่เขาต้องการ เขาเริ่มมีความคิดและแรงบันดาลใจใหม่ๆ และกล้าที่จะลงมือทำในสิ่งที่เขาไม่เคยกล้ามาก่อน เขาเริ่มธุรกิจเล็กๆ ข้างๆงานประจำ และภายใน สิบแปด เดือน ธุรกิจของเขาเติบโตจนเขาสามารถลาออกจากงานประจำและเป็นเจ้าของกิจการเต็มตัว สิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตผมไม่ใช่แค่ความรู้หรือทักษะใหม่ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงความเชื่อเกี่ยวกับตัวเองและสิ่งที่เป็นไปได้ ไมเคิลกล่าว เมื่อผมเริ่มคิดและรู้สึกเหมือนคนที่ประสบความสำเร็จ โอกาสก็เริ่มปรากฏในชีวิตของผม กรณีศึกษาที่สาม คุณแซ่และความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบแซ่ผ่านความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดมาหลายครั้ง และเริ่มเชื่อว่าเธอไม่สามารถมีความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบได้ เธอมักจะดึงดูดคนประเภทเดียวกันที่ทำให้เธอเจ็บปวดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอเริ่มปฏิบัติตามแนวทางของดรโจ และค้นพบว่าความเชื่อและความกลัวของเธอเกี่ยวกับความสัมพันธ์ เป็นตัวสร้างความเป็นจริงของเธอ เธอเริ่มปล่อยวางอารมณ์เชิงลบจากอดีตและจินตนาการถึงความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบสำหรับเธอ เธอไม่ได้เพียงแค่จินตนาการถึงลักษณะของคู่ในอุดมคติ แต่เธอยังจินตนาการถึงความรู้สึกของการอยู่ในความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบ ความรัก ความเคารพและความปลอดภัยที่เธอจะรู้สึกภายใน หก เดือน เธอพบกับชายคนหนึ่งที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากคนที่เธอเคยคบมาก่อน พวกเขามีความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์แบบตามที่เธอจินตนาการไว้ สิ่งที่น่าประหลาดใจคือ ฉันไม่ได้หาเขา แต่เขาปรากฏตัวในชีวิตของฉัน เมื่อฉันเปลี่ยนแปลงพลังงานภายในของฉันแซ่กล่าว เขาเข้ามาในชีวิตฉันเมื่อฉันเริ่มรู้สึกถึงความสมบูรณ์ภายในตัวฉันเอง ทีนี้ มาดูเทคนิคที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ทันที เพื่อเริ่มสร้างอนาคตในฝันของคุณตั้งแต่วันนี้ก็คือ ข้อแรก การทำสมาธิโดยมีขั้นตอนคือ นั่งในท่าที่สบายหลังตรง หลับตา และเริ่มหายใจลึกๆ ช้าๆ ให้ความสนใจกับลมหายใจ สังเกตการเคลื่อนไหวของท้องและหน้าอก ปล่อยให้ร่างกายผ่อนคลาย โดยเริ่มมาจากปลายเท้าไปจนถึงศีรษะ เมื่อจิตสงบ ให้ตั้งเจตนาว่าคุณต้องการเชื่อมต่อของความเป็นไปได้ทั้งหมด จินตนาการถึงตัวคุณในอนาคตที่คุณต้องการ อย่างมีรายละเอียด รู้สึกถึงอารมณ์ของการมีชีวิตในอนาคตนั้นแล้วความตื่นเต้น ความขอบคุณความสุข ทำเช่นนี้เป็นเวลา สิบห้าถึงสี่สิบ นาที ค่อยๆกลับมาสู่ปัจจุบัน โดยการรับรู้ร่างกายและสิ่งแวดล้อมรอบตัว เปิดตาและนำพลังงานนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ข้อ สอง บันทึกความกตัญญูประจำวัน ห้าถึงสิบ นาทีต่อวัน ทำได้โดยตื่นเช้ามา ก่อนที่คุณจะเริ่มวันใหม่ ให้เตรียมสมุดและปากกา เขียนสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ สามถึงห้า อย่าง ให้รวมถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น แต่คุณรู้สึกขอบคุณเสมือนว่ามันได้เกิดขึ้นแล้ว รู้สึกถึงความกตัญญูอย่างลึกซึ้งสำหรับสิ่งเหล่านั้น จบด้วยคำยืนยันเชิงบวกเกี่ยวกับวันของคุณ ตัวอย่างคำพูดขอบคุณ ฉันขอบคุณสำหรับร่างกายที่แข็งแรงและสุขภาพที่ดี ฉันขอบคุณสำหรับความสัมพันธ์ที่น่ารักกับคู่ชีวิตของฉัน ฉันขอบคุณสำหรับงานที่ฉันรักและรายได้ที่งดงาม ฉันขอบคุณบ้านในฝันที่ฉันอาศัยอยู่อย่างมีความสุข วันนี้จะเป็นวันที่ยอดเยี่ยมเต็มไปด้วยโอกาสและการเติบโต สาม เทคนิคการหยุดความคิดอัตโนมัติ คุณสามารถทำได้ตลอดทั้งวัน โดยวิธีสังเกตเมื่อคุณเริ่มคิดความคิดเชิงลบหรืออัตโนมัติ พูดกับตัวเองในใจว่าหยุด หรือจินตนาการถึงป้ายหยุด หายใจลึกๆ หนึ่งถึงสาม ครั้ง แทนที่ความคิดนั้นด้วยความคิดเชิงบวกที่เตรียมไว้ล่วงหน้า รู้สึกถึงอารมณ์เชิงบวกที่มาพร้อมกับความคิดใหม่นี้ ตัวอย่างเช่น เมื่อคุณคิดว่าฉันไม่มีทางประสบความสำเร็จ ให้แทนที่ด้วยฉันมีทักษะและความสามารถที่จะสร้างความสำเร็จในชีวิต สี่ การสร้างภาพจินตนาการแบบมีส่วนร่วม สิบถึงสิบห้า นาทีต่อวัน ทำได้โดยการเลือกเวลาที่คุณจะไม่ถูกรบกวน นั่งหรือนอนในท่าที่สบายหลับตาและหายใจลึกๆเพื่อผ่อนคลาย จินตนาการภาพของตัวคุณในอนาคตอย่างมีรายละเอียด ใส่รายละเอียดของทุกประสาทสัมผัส คุณมองเห็นอะไร สถานที่ สิ่งของ ผู้คน คุณได้ยินอะไร เสียงพูดคุย เสียงดนตรี เสียงธรรมชาติ คุณรู้สึกอะไร สัมผัสทางกาย อุณหภูมิ เสื้อผ้า คุณได้กลิ่นอะไร กลิ่นหอมในอากาศ อาหาร ธรรมชาติ คุณรู้สึกอย่างไร ความสุข ความตื่นเต้น ความสงบ ให้ภาพจินตนาการ เราไม่สามารถเปลี่ยนอดีตได้ และไม่อาจควบคุมอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แต่สิ่งเดียวที่อยู่ในมือเราคือปัจจุบัน การตัดสินใจลงมือทำในตอนนี้ คือการสร้างรากฐานให้กับอนาคตที่เราต้องการ หลายคนมัวแต่รอรอให้สถานการณ์เหมาะสม รอให้มีเงินมากพอ รอให้ใครสักคนมาช่วย หรือแม้แต่รอให้ความกลัวหมดไป แต่ความจริงแล้วเราไม่ต้องรออะไรเลย เพราะชีวิตไม่เคยรอเรา เริ่มต้นเล็กๆก็ยังดีกว่าไม่เริ่มเลย คุณอาจเริ่มจากการอ่านหนังสือวันละหน้า วิ่งวันละสิบนาที ออกกำลังกายวันละห้าท่า หรือเขียนเป้าหมายไว้หน้ากระจก ทุกสิ่งที่คุณทำในตอนนี้ คือเมล็ดพันธุ์ที่จะเติบโตเป็นต้นไม้แห่งความสำเร็จในอนาคต หากคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น อย่ารอให้อนาคตมาหาคุณ เพราะอนาคตคือสิ่งที่คุณต้องสร้างขึ้นด้วยความคิด คำพูด การกระทำ และพลังใจในวันนี้ คุณไม่จำเป็นต้องพร้อมทุกอย่างก่อนถึงจะเริ่ม คุณแค่ต้องเริ่มและทำให้ตัวเองพร้อมระหว่างทาง ทุกครั้งที่คุณเลือกจะพัฒนา เลือกจะเรียนรู้ เลือกจะลงมือทำ แม้เป็นก้าวเล็กๆ ก็เป็นก้าวที่เข้าใกล้ความฝันเข้าไปอีกหนึ่งขั้น และเมื่อก้าวนั้นรวมกันทุกวัน คุณจะกลายเป็นคนใหม่ ที่มีอนาคตในแบบที่คุณเคยจินตนาการไว้ อนาคตของคุณไม่ได้ถูกกำหนดจากโชคชะตา แต่มาจากสิ่งที่คุณเลือกทำในวันนี้ หยิบปากกาเขียนเป้าหมายของคุณลงกระดาษ ตั้งเวลา สิบ นาที แล้วทำสิ่งหนึ่งที่พาคุณเข้าใกล้ฝันมากขึ้น เพราะทุกการเปลี่ยนแปลง ยิ่งใหญ่แค่ไหนก็เริ่มต้นจากตอนนี้ ลงมือทำเถอะ เพื่ออนาคตที่คุณใฝ่ฝันอยู่ในมือคุณแล้วตอนนี้ ถ้าคุณจะลงมือตอนนี้ ช่วยพิมพ์คอมเมนต์ส่งสัญญาณบอกผมหน่อยครับ และถ้าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์แชร์ไปให้เพื่อนของคุณได้เพื่อให้เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดี ผมจะดีใจมากถ้าคุณกดติดตามกดไลค์เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆ และมาเจอกับผมแบบนี้นะครับ